สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ มาทำความรู้จักกับหุ้นต่างๆแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน ว่าหุ้นนั้นทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังการรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ หุ้น NMG ทำธุรกิจอะไร NMG คือใคร NMG คือบริษัทสื่อสิ่งพิมพ์ครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งประกอบไปด้วยโครงสร้างทางธุรกิจ แปด สายงาน คือ หนึ่ง สายธุรกิจด้านข่าวธุรกิจภาษาไทย สอง สายธุรกิจด้านข่าวทั่วไปภาษาไทย สาม สายธุรกิจด้านข่าวภาษาอังกฤษ สี่ สายธุรกิจด้าน Edutainment และต่างประเทศ ห้า สายธุรกิจด้านสื่อกระจายภาพและเสียง หก สายธุรกิจด้านโรงพิมพ์ เจ็ด สายธุรกิจด้านบริการขนส่ง แปด สายธุรกิจด้านการศึกษา NMG ก่อตั้งขึ้นเมื่อใด NMG นั้นเป็นบริษัทที่ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งก่อตั้งในนาม The Voice of the Nation หนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษฉบับแรกและฉบับเดียวของประเทศไทย ที่ผู้เป็นเจ้าของและผู้ร่วมงานส่วนใหญ่เป็นคนไทยอีกด้วย NMG ประกอบธุรกิจอะไร NMG นั้นถูกจัดอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมการพิมพ์ในตลาดหลักทรัพย์ แต่อย่างไรก็ตามบริษัทก็ดำเนินธุรกิจอื่นๆควบคู่ไปด้วย เช่น ธุรกิจด้านสื่อกระจายภาพและเสียง ธุรกิจสื่อรูปแบบใหม่เป็นต้น รายละเอียดดูได้จากการรายงานประจำปีได้ และ NMG นั้นเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เมื่อใด ซึ่ง NMG ต้องบอกเลยว่าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด NMG มีสัดส่วนการถือหุ้นโดยผู้ถือหุ้นรายย่อย Free Float เท่าใด ซึ่งสัดส่วนในการถือหุ้นโดยผู้ถือหุ้นรายย่อยนั้นมีสัดส่วนประมาณร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดห้าเจ็ด นั่นเอง มา มาดูมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของ NMG มีค่าประมาณเท่าใด ณ ราคาหุ้น หนึ่งจุดสามหนึ่ง บาท มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ สี่พันสามร้ ร้อยยี่สิบแปดจุดสองสี่ ล้านบาท NMG มีนโยบายการจ่ายเงินปันผลอย่างไรบ้าง บริษัทนี้มีนโยบายจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้น โดยมีการจ่ายเงินปันผลนั้นไม่เกินร้อยละ หกสิบ ของกำไรสุทธิในแต่ละปี หากนักลงทุนต้องการทราบข้อมูลของมูลค่าหุ้นของ NMG จะสามารถทราบได้ทางใดบ้าง ซึ่งนักลงทุนหรือผู้สนใจข้อมูลดังกล่าว สามารถทราบได้หลายวิธีดังนี้ ซึ่งสามารถเข้าไปยัง หนึ่ง เว็บไซต์ของเราในส่วนนักลงทุนสัมพันธ์ สอง ทางตลาดหลักทรัพย์ได้จัดทำเว็บไซต์ที่ทำให้ทราบราคาตลาดโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ หากอยากอัปเดตว่าราคาของหุ้น NMG นั้นมีราคาต่อหุ้นเท่าไหร่ แล้วก็มีแนวโน้มของกราฟเป็นยังไง สามารถเข้าดูได้ที่เว็บไซต์ดังนี้ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ตเทรด ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหุ้น NMG บ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Nation Group ด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านจะได้รับข้อมูลสำหรับหุ้นตัวนี้ ขอให้เราเป็นอีกช่องทางในการนำเสนอข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยประโยคยอดฮิตว่า การลงทุนนั้นมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ